สวัสดีค่ะ หมอมรกตสุวรรณวนิชนะคะ เป็นสูตินรีแพทย์ที่ราชบุรีค่ะ จะมาแนะนำนะคะว่าเวลาขออนุญาตเปิดคลินิกอะค่ะ จะต้องมีหลักการกว้างๆเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะเนี่ยโต๊ะต้อนรับอะค่ะ จะต้องมีป้ายเขียนว่าสอบถามค่ารักษาพยาบาลได้ที่นี่นะคะ รวมถึงอัตราค่าบริการต่างๆ ให้คนไข้ได้ดูค่ะ โต๊ะของต้อนรับนะคะ จะต้องมีที่วัดความดัน แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ รวมถึงสมุดทะเบียนผู้ป่วยนะคะ มีที่วัดส่วนสูง และก็ที่วัดน้ำหนักให้คนไข้ด้วยค่ะ ที่ต้องติดโชว์ในคลินิกนะคะ ก็คือคำประกาศสิทธิของผู้ป่วยและการช่วยชีวิตฉุกเฉินค่ะ ว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง หรือโทรเรียกที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ในศูนย์พักคอยคนไข้นะคะ จะต้องมีที่นั่งอย่างน้อย ห้า ที่ขึ้นไปค่ะ ส่วนของห้องตรวจแพทย์นะคะ ก็จะมีใบอนุญาตสพหกนะคะ เป็นการขออนุญาตเปิดคลินิกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มี ถังดับเพลิงนะคะ หนึ่งถังวางไว้ในที่ที่สามารถหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ ในส่วนของห้องตรวจนะคะ ก็จะต้องมีห้องตรวจแพทย์นะคะ รวมถึงตู้เย็นเก็บยาค่ะ ตู้เย็นเก็บยาเนี่ยเขาก็บังคับนะคะว่าจะต้องมีที่วัดอุณหภูมิในตู้เย็นด้วย เพราะเราจะต้องเก็บยาหรือวัคซีนที่ที่จำกัดความเย็น สองถึงแปด องศาเซลเซียสนะคะ ค่ะ มาถึงห้องตรวจแพทย์นะคะ อนอกจากมีโต๊ะตรวจเก้าอี้นั่งตรวจแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่บังคับก็คือหูฟังนะคะ ไม้กดลิ้น ไฟฉาย แล้วก็ในส่วนของการทำบัตรตรวจหรือ โอ พี ดี card นะคะ ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ มีชื่อคลินิก ชื่อสกุล ที่อยู่คนไข้เบอร์โทรโรคประจำตัว และอาการแพ้ยาต่างๆ การทำความสะอาดอะค่ะ เขาก็จะเน้นย้ำว่าอ่างล้างมือเนี่ยจะต้องเปิดได้โดยใช้ข้อศอกนะคะ ไม่ใช่ใช้มือของเรา แล้วก็มีที่กดน้ำยา รวมถึงที่ดึงกระดาษทิชชู่ค่ะ เตียงนอนตรวจคนไข้อะค่ะ ก็ต้องมีความสูงที่เหมาะสมนะคะ ไม่เตี้ยหรือสูงเกินไป เพราะอะไร เพราะเวลาที่มีภาวะฉุกเฉินต้องทำ ซี พี อาร์ กดนวดหัวใจคนไข้อะจะต้องพร้อมที่จะทำได้นะคะ แล้วก็มีบันไดให้คนไข้ขึ้นได้โดยสะดวกค่ะ ช่วยชีวิตฉุกเฉินนะคะ เช่นถังออกซิเจนพร้อมใช้ และเสาแขวนน้ำเกลือก็ต้องมีพร้อมนะคะ
สิ่งสำคัญที่ต้องมีนะคะก็คืออุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางยาสำหรับการช่วยชีวิตฉุกเฉินค่ะ อุปกรณ์ทางด้านของการหายใจก็ได้แก่ Ambu bag แล้วก็สายออกซิเจนนะคะ ส่วนเวชภัณฑ์ยาที่สำหรับช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ ก็อย่างเช่นยากระตุ้นหัวใจ ยาแก้แพ้นะคะ อะดรีนาลีน ซี พี เอ็ม เด็กซ่า เป็นต้นค่ะ
เนื่องจากว่าคลินิกหมอค่ะ เป็นคลินิกสูตินรีแพทย์นะคะ จะต้องมีการตรวจภายใน ก็จะต้องมีเตียงตรวจภายในตามมาตรฐานรวมถึง ไฟที่ให้ความสว่างนะคะ แล้วก็เครื่องultrasound มีทั้ง สอง มิติ สาม มิติ สี่ มิติ และultrasound ทางช่องคลอดค่ะ อันนี้เราจะมีจอให้คุณแม่ได้ดูร่วมกันนะคะ ถังขยะค่ะ ก็มีแยกนะคะ เป็นขยะทั่วไปและขยะติดเชื้อนะคะ แบ่งแยกกันให้ชัดเจนเลยค่ะ ค่ะ แต่เนื่องว่า คลินิกหมอเป็นคลินิกสูตินรีแพทย์นะคะ อาจจะต้องมีตรวจภายในค่ะ ก็จะมีห้องให้คนไข้เนี่ยได้มาเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ต้องมีห้องน้ำที่จะให้คนไข้ได้มาเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ ที่เขาอยากให้เรามีก็คือมือจับค่ะ เพื่อป้องกันการหกล้มลื่นอุบัติเหตุในคลินิกนะคะ และสิ่งหนึ่งที่เขาแนะนำให้มีก็คือกริ่งฉุกเฉินค่ะ เผื่อกรณีที่มีปัญหาอะไรสามารถที่จะกดกริ่งแล้วดังไปถึงห้องตรวจแพทย์ได้เลยค่ะ
และในส่วนของซองยานะคะ ก็ควรจะมีชื่อที่อยู่คลินิกที่ได้รับอนุญาตนะคะ ชื่อผู้ป่วยวันที่จ่ายยา ชื่อยาและสรรพคุณวิธีการใช้ยา รวมถึงวันหมดอายุของยาค่ะ ส่วนถาดนับยาก็ควรแยกเป็นสองถาดนะคะ สำหรับยาทั่วไปและยาปฏิชีวนะด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของภายนอกอาคารบ้างนะคะ ภายนอกอาคารเนี่ยก็ต้องจัดทำป้ายชื่อสถานพยาบาลรวมถึงเลขที่ใบอนุญาตนะคะ เป็นลักษณะของพื้นขาวตัวอักษรเขียวนะคะ มีเลขที่บ้าน วันเวลาเปิดปิดคลินิกนะคะ แล้วก็ป้ายห้ามสูบบุหรี่ค่ะ และถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีทางลาดสำหรับรถเข็นหรือมีรถเข็นบริการ ก็จะอำนวยความสะดวกได้ดีมากเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำแนะนำคร่าวๆนะคะในการขอใบอนุญาตเพื่อเปิดคลินิกค่ะ เราสามารถขอเอกสารหรือคำแนะนำจากสสจ.ที่จังหวัดนั้นๆนะคะ พอได้เอกสารมาแล้วเราก็ส่งเอกสารเนี่ยกลับไปเพื่อให้เขาเข้ามาตรวจสอบคลินิกนะคะ ใช้เวลาทั้งสิ้นนะคะประมาณสองเดือนนะคะ อยากจะทำคลิปนี้นะคะให้สำหรับ น้องๆหรือเพื่อนๆหมอคนไหนที่สนใจจะเปิดคลินิกนะคะ จะได้พอดูว่าจะต้องเตรียมอะไรเพื่อจะได้ให้ขออนุญาตทีเดียวแล้วผ่านเลยนะคะ ครั้งแรกที่หมอทำเนี่ยหมอก็จะแบบงงๆนิดนึงว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แต่พอเราได้เริ่มต้นแล้วค่ะ เราค่อยๆค่อยๆทำไปอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันก็จะเข้ามาอย่างสมบูรณ์แบบเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆหมอทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ถ้าใครดูแล้วเกิดข้อสงสัยหรืออยากจะได้คำแนะนำอะไร สามารถจะ inbox หรือคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ